ผมเล่าได้เลยว่าผมยืนร้องไห้หน้ากระจกเพราะผมไม่รู้จะทำอะไร จนสุดท้ายผ่านไปประมาณสักยี่สิบเอ็ดวัน น้องเสียชีวิต ก็ผ่านไปสักปีกว่าๆผมก็มีคนที่สามเป็นผู้ชาย พอคุณหมอเขาทราบว่าท้อง หมอเขาก็ติดต่อมาแหละว่าท้องแล้วใช่ไหม เพราะว่าเขาก็จะมาเล่าว่าอันเนี้ยมันคือโรคของสคิด
Severe Combined Immunodeficiency ก็คือเป็นโรคสคิด คือเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่กำเนิดชนิดหนึ่งนะคะ
เขาก็จะเกิดมาโดยที่เขาเหมือนกับไม่มีภูมิคุ้มกันเลย เรียกว่า Bubble Boy ก็คือเด็กเขาไม่สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมทั่วไปได้ ไม่สามารถสัมผัสเชื้อโรคได้ ไม่งั้นเขาก็จะเสียชีวิต
ผมก็พูดตรงๆว่าคุณหมอแล้วต้องทำไงต่อ ต้องยุติการตั้งครรภ์ไหม เพราะผมกลัวมาก เพราะว่าจะเหมือนน้องคนที่สอง สุดท้ายแล้วก็หมอก็บอกว่าไม่ต้องยุติ เดินหน้าต่อไปแล้วก็สู้
พี่ชายเขาได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคนี้ ทำให้เราต้องมีการสืบค้นในลูกคนต่อไปของพ่อแม่ ซึ่งคนนี้ก็เลยได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่แรกเกิด
พอคลอดมาปุ๊บคุณหมอเนี่ย <laughs> น่ารักมาก ช่วยกันเข็นลูกผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องแบบปลอดเชื้อเลยล่ะครับ สุดท้ายแล้วก็ตรวจเลือดตรวจอะไรกัน แล้วก็มีคุณหมอโทรมาบอกผมแล้วว่า คุณพ่อน่าจะเป็นนะ มันเป็นไปแล้ว ก็ ก็ไม่ต้องอะไร ก็วางแผนการรักษา
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้รับการรักษาเร็ว เป็นการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด หรือว่าที่เราเรียกว่าการปลูกถ่ายไขกระดูก เปลี่ยนตัวเซลล์ต้นกำเนิด ทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ ลดโอกาสการติดเชื้อ
ก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็หายเป็นปกติ ไม่ต้องรับยาเสริมภูมิคุ้มกันหรือว่ากินยาฆ่าเชื้ออะไรเลย เขาก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ภายนอกได้ปกติ
เป็นปาฏิหาริย์ ถ้าวันนั้นหมอไม่ได้เอาไปเจาะเลือด มันจะมาไม่ถึงวันนี้เลย ผมบอกแม่เขาตลอดเนาะ ถ้าผมไม่ได้โรงพยาบาลนี้ ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผม ขอบคุณ ขอบคุณแบบจากใจจริงๆอะครับ
เชื่อมั่นตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะคะว่าเขาต้องหาย ยิ่งผลลัพธ์ออกมาว่าหายจริงๆเนี่ยก็ภาคภูมิใจมากเนาะเพราะว่าทีมก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ตลอด
คือมันเป็นผลลัพธ์ที่น่าชื่นใจ แล้วก็เราได้เด็กปกติกลับมาเลยค่ะ ซึ่งหมอว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ
ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ดูแลน้องเป็นอย่างดี ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อ
รักษาเด็กทุกวันก็ทำให้เขาดีขึ้นเราก็ยิ้มแล้วเนาะแต่การรักษาโรคโรคหนึ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะทำได้อะมันเป็นปาฏิหาริย์เนาะถ้าจะเรียกคำนั้นก็ได้เกิดความรู้สึกอุ่นใจก็อยากจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ประชาชนทุกระดับได้เข้าถึง
ถ้ารักษาจริงๆมันรักษาให้ผ่านไป รักษายังไงก็ได้ แต่เนี่ยเขาเอาใจใส่มาก แล้วผมยอมรับทั้งทีมเลย ผมจะมอบร่างกายผมแหละให้โรงพยาบาลนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะผมน่าจะทำได้ได้ดีที่สุด